สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทาง ดาวปกติกับดาว VIP นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ดาวโจนส์ของเรารอบที่ผ่านมานะทุกคน
ให้ของมัน
บาสมา99คนใด
เราไปซักผ้าอะไร
มานี้นะคะ
เขาไม่ได้ของเช้าเลยเขาไป
มา 26 ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วหนูเห็นแวบๆอยู่โอเคนะคะ
ร้อนแบบนั้นเลย
แล้ว ก็
มันไม่เหลืออยู่ห้อง
นี่นะคะ6เหมือนกันนะคะ นี่มา36นะทุกคนอ่ะมา
ไป
นี้วินก็ได้นะคะ วินก็ได้นะคะ
เราพากันนั่งอยู่ เรียงเลย นั่นเย็นหน่อยไปนั่งอยู่ห้องนอนไม่ได้
นะฮะอ่ะ
มึงก็จำได้ใช่ไหมร้อนแบบนั้นเลย ร้อนแบบนั้นอ่ะ เขาห้องปั๊บนี่ลูกบอกโอ้เหงื่อแตกเลย ต้องไปนั่งอยู่หน้าห้องหน้าระเบียง เราไม่ พอมาจะไปนอนโอ้โหร้อนเลยอ่ะ จริง นอนไม่ได้จริง วันนี้ที่น้ำใส่ เทว่าอยู่ ที่ว่า
ฟัน4นะคะฟัน4
นั่งที่เราอยู่หน้าห้องที่เรา เอาของไปปั๊บร้อนเลยอ่ะ แต่ว่ามันอบไปเลย อันนี้มันก็อันนี้เป็นบางไม้ที่อยู่แต่ว่าก็ร้อนมันเลย
เจาะนะคะเจาะ
ไปลองดู ที่นั่งมันทุกวันคืนแล้ว ไม่รู้ว่าจะนั่งที่ทั้งวันเลย ไม่อยู่แล้วขอกลับเลยเพราะว่า นอนไม่ได้ โอ้ ไม่แบบไหน
70 73 76
ร้อนเลยแต่ว่าร้อนเลยโอ้ ห้องเดียวไอ้ร้อน
ตึก
โอ้ เหมือนแบบเลย
นะคะ แล้วก็เด่นนะคะเด่น36วินอะไรดีอะ นะคะ ประมาณนี้ดาว ฟัน4ถ้าเจาะ4ก็40 43 47เจาะให้หมดแล้ว ไม่ต้องอธิบายเยอะค่ะ ฝนจะตกแล้วจะกลับบ้านแล้ว 2 3 1 7นะ47ค่ะ70ไหม พอ เด่น36 36นี่สำคัญนะทุกคน ตัวเด่นหนูสำคัญทุกวันอะ <laughs> เด่น3ใช่ไหม3ก็32 36 39 6ก็62 65 69นะทุกคนอ่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ